สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะครับ นักเรียนนะครับชั้นป .2 วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับบทเรียนเกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้นะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณครูขอตัดภาพมาก่อนนะครับ คำควบกล้ำนะครับ ก็มี2ลักษณะ เด่นๆเลย ครั้งที่แล้วเราเรียนคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูมาอธิบายความหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับคำควบกล้ำก็คือคำที่เป็นพยัญชนะต้น2ตัวควบกันนะครับ มีรอเรือลอลิงวอแหวนนะครับ ก็มี2ชนิด ควบที่เป็นควบกล้ำแท้นะครับ ก็จะต้องควบกับพยัญชนะต้นที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาพอพานและ ต้องควบกับตัวรอเรือนะครับ ควบก็หมายถึงว่า2ตัวนะครับ2ตัวนะครับสะกดพร้อมกันเป็นพยัญชนะต้นอันเดียวกัน อย่างเช่น คำนี้ครับกอไก่กับรอเรือนะครับ ควบกันเป็นกกรอโอทอ โกรธ กริยากรวยกรีด ขรึมอะไรพวกนี้นะครับ เวลาสะกดนะครับ ก็จะสะกด2ตัวนะครับกอไก่กับรอเรือ แล้วอะไรได้อีกครับ ทั้งหมดนี้นะครับ นอกจากกอไก่กับรอเรือแล้ว ก็จะมีกอขอคอปอพอผอนะครับ พวกนี้ พยัญชนะต้นเหล่านี้เอามาควบกับตัวลอลิงได้นะครับ เป็นควบแท้อาจอย่างเช่น เอาเป็นผอพึ่งละกัน ผอพึ่งใช้คำว่าผลุบผับ ผลุบ ผลับ ปอปลากับลอลิงเป็น หลวก ลาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ไม่ใช่ปลานะ ถ้าปออาปานี่หมายถึงการขว้างอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง ต้องอ่านออกเสียงควบนะครับ ควบกล้ำก็คือปลา ไม่ใช่ปลานะครับ ปลานะครับผม ไปดูก่อนเลยครับ วันนี้เราจะมาดูคำควบกล้ำที่ไม่แท้ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วควบแท้นะครับ มันก็จะมี รอเรือรอลิงวอแหวน ควบไม่แท้เนี่ยก็คือ เหมือนกันครับ ตัวควบเนี่ย ตัวที่2เป็นรอเรือ แต่จะไม่ออกเสียงรอเรือเลย อักษรควบไม่ใช่เป็นรอเรือนะครับ แต่ไม่ออกเสียงรอเรือเลย มาดู 2.1 ครับ อย่างเช่นตัว ขึ้นต้นด้วยจอจาน ซอโซ่ สอสาราซอเสือนะครับ ถ้าควบด้วยรอเรือแล้ว เวลาอ่านจะออกเสียง แต่ตัวข้างหน้า ไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะครับ อย่างเช่น จอจานกับ รอเรือนะครับผม จอจานกับรอเรือ อย่างเช่นคำว่าจริง อย่างเช่นคำว่าจริง เราจะไม่ออกจะริง ไม่ใช่นะครับเราอ่านว่าจริงเลย จออีงอจริงเลย รอเรือตัวนี้สังเกตว่าจะไม่ออกเสียงเลยนะครับ อย่างเช่นซอโซ่กับรอเรือ อ่านว่าไซ ไม่ใช่สไล ไม่ใช่นะครับ อ่านว่าไซ สอศาลากับรอเรือ อย่างเช่นคำว่า เต้าศรัทธา ปราศัย อาสม เศรษฐี เป็นต้นนะครับผมเนี่ยจะไม่ออกเสียงรอเรือเลย สอเสือกับรอเรืออย่างเช่นคำว่าสร้างเสริมสร้อยทรงนะครับ ตรงเนี้ย มันจะออก เสียงรอเรือไม่ได้นะครับ เขาบังคับเลยว่าต้องออกเป็นเสียงซอโซ่ซอเสือก็ไม่ได้ซออางอซางเนี่ยสร้างเสริม อะไรพวกนี้นะครับสรุปกฎข้อที่1ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะไม่มีเสียงรอเรือในพยัญชนะเหล่านี้นะครับจอจานซอโซ่สอสลาและสอเสือ มาดูกันอีกครับ พยัญชนะต้นที่ขึ้นต้นด้วยตัวทอทหาร ทอทหารกับรอเรือเนี่ย ถ้าเป็นทอทหารกับรอเรือควบกัน ถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะออกเสียงเป็นซอโซ่ทันทีครับ อย่างเช่นคำนี้ครับ สวดทรง ซออัวดอสวดซอโองอทรงใช่ไหมแต่ว่ามันออกเป็นทอทหารกับรอเรือ ให้เปลี่ยนทอทหารกับรอเรือเป็นซอโซ่ให้หมดเลยเวลาสะกด ซออาบอซาบซออะพอซับซออามอซามอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเป็นทอทหารกับรอเรือต้องเปลี่ยนเป็นเสียงซอโซ่ อย่างเช่นบทนี้ครับ มีสาวสวดทรงสวย ทราบว่ารวยมีทรัพย์มาก ซามวัยปลูกพุทราใกล้ต้นไทรฉะเชิงเทรา น้ำพัดทรายมาแทรก ทรวงแทบแยกต้องอับเฉา ฐานะทรุดโทรมเหงา เร่งรีบเข้าในกระทรวง อันนี้นะครับ ถ้าท่องได้ก็จะจำคำเหล่านี้ได้นะครับว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นกาบยาที่11ต่อไปนะครับมีข้อจดจำนิดนึงนะครับ ตะกี้คุณครูบอกว่าถ้าเป็นทอทหารกับรอเรือให้ออกเสียงเป็นซอโซ่แต่มันมีข้อยกเว้นบางคำที่ไม่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ อย่างเช่นคำว่าทอรออาทรา ทราข้างหลังเนี่ยจะไม่ออกเสียงซอโซ่อย่างเช่นคำว่าจันทรา นิทรา อินทราอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับที่จะไม่ออกเสียงเป็นซอโซ่ที่เหลือเป็นซอโซ่นะครับผม มาดู งานนะครับที่คุณครูจะให้นักเรียนทำให้นักเรียนนะครับ ทำใส่สมุดเล่มบางๆนะครับ วันนี้ภาษาไทยขอสมุดเล่มบางหนึ่งเล่มนะครับเป็นของวิชาภาษาไทยเลย ให้นักเรียนเขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ที่สำคัญอย่าลืมเขียนคำสั่งนะครับ แล้วก็เขียนโจทย์ตรงนี้ไป โจทย์ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นักเรียนตีเส้นทำเหมือนครูเลยนะครับ นี่แค่โจทย์นะครับ จากนั้น ให้นักเรียน ทำตามนี้ครับ ให้นำคำที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย จริงไซสร้อยเศรษฐีอินทรีทรัพย์มัดซีสุดโทมฉะเชิงเทราสร้างซาบ คำเหล่านี้นะครับมาเติมลงใน ข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะครับในแบบฝึกหัดนี้ นะครับผมเดี๋ยวคุณครูจะโพสต์นะครับแบบฝึกหัดให้นะครับทั้งสองหน้าเพื่อเอาไว้เป็นภาพนิ่งครับนักเรียนจะได้ไม่สับสนกันส่วน เพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอักษรนะครับหรือว่าคำ ควบกล้ำไม่แท้จะเป็นยังไงนั้นคุณครูนะครับมีคลิปเสริมให้นักเรียนดูแล้วเราไปทำความเข้าใจพร้อมกันอีกครั้งนะครับ
อักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวนกันนะครับ อักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน โดยผสมด้วยสระเดียวกัน ออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน มีสองชนิดคือ อักษรควบแท้ และอักษรควบไม่แท้ เรามาดูอักษรควบแท้กันก่อนนะครับ อักษรควบแท้ได้แก่คำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวนเป็นเสียงควบกล้ำ เช่นคำว่า กราบ คำว่ากราบมาจากกอไก่ รอเรือ ผสมกับสระอาและบอใบไม้ สะกดว่า ก รอ อา บ อ่านว่า กราบ กลอง คำว่า กลอง มาจากกอไก่ ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า ก ลอ องอ อ่านว่า กลอง คลอง คำว่า คลอง มาจาก คอควาย ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า คอ ลอ อ งอ อ่านว่า คลอง คำว่า กวาง คำว่า กวาง มาจากกอไก่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ก ว อางอ อ่านว่า กวาง คำว่า ขวาง คำว่า ขวาง มาจากขอไข่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ขอ วอ อางอ อ่านว่า ขวาง เมื่อรู้จักการแจกลูกสะกดคำอักษรควบแท้กันแล้ว เรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ เริ่มจากคำว่า กราบ หมายถึงการแสดงความเคารพ กลอง หมายถึงเครื่องทำเพลงชนิดหนึ่ง ขึงด้วยหนัง ใช้ตี คลอง หมายถึงลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเล กวาง หมายถึง สัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่ง จำพวกเนื้อ มีเขาเป็นกิ่ง ขวาง หมายถึง กีดกัน สกัด สกัดกั้น เรามาดูอักษรควบไม่แท้กันบ้างนะครับ อักษรควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือผสมสระเดียวกัน แต่เวลาอ่านจะออกเสียงสองแบบคือ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว และออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือ เริ่มจากคำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว เช่นคำว่าสร้อย สร้อย อ่านว่าสร้อย สร้าง สร้าง อ่านว่า สร้าง ไซ ไซ อ่านว่า ไซ ต่อไปเรามาดูการออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือกันนะครับ เช่นคำว่า พุทธา พุทธา อ่านว่า พุทธา ทราบ ทราบ อ่านว่า ทราบ เมื่อน้องๆได้รู้จักคำที่ควบไม่แท้กันแล้ว เรามาดูความหมายของคำกันบ้างนะครับ สร้อย หมายถึงเครื่องประดับที่เป็นเส้นเป็นสาย สร้าง หมายถึงทำ ปลูก ก่อ ไซหมายถึง อย่างนั้น เช่นนั้น ทีเดียว พุทราหมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีหนาม ผลกลมขนาดมะขามป้อม รสเปรี้ยวๆหวานๆ ทราบ หมายถึง ใช้ในข้อความสุภาพ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เรื่องคำ
ในเรื่องของคำควบกล้ำนะครับ วันนี้ควบกล้ำไม่แท้เนาะก็จะมีอยู่แค่2อย่างก็คือ ควบกล้ำไม่แท้ เพราะไม่อ่านออกเสียงรอเรือออกเสียงแต่ตัวหน้า อย่างเช่นคำว่าสร้างเสริม นะคำว่าสร้างคำว่าเสริมคำว่าทราบ อย่างที่2ก็คือ ตัวที่เป็นทอทหารกับรอเรือ อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ นะครับผมอย่างเช่นคำว่าทราย ทรายทราบ สวง เป็นต้นนะครับแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นบางข้อนะครับ ที่คุณครูบอกไปนะครับ อย่างเช่นคำว่าทรา นิทรา จันทรา นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะครับ นักเรียนที่ยังมาเรียนไม่ทันนะครับ ให้นักเรียนตามงานเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ส่งงานตั้งแต่วันที่ 14 นะครับผมตามส่งให้ครบนะครับ คุณครูทำคะแนนรอไว้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีคำถามอะไรสงสัยนะครับ ถามคุณครูนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ